ข่าวดี วงการยางมาแล้วจ้า พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่อยู่ในแวดวงยางพารา ฟังทางนี้ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลโรงงาน หรือศูนย์รับซื้อยางของศรีตรัง หายห่วงได้ แค่มีแอปพลิเคชันศรีตรังเพื่อนชาวสวน ก็เช็คราคายางได้ทันใจ ขายยางง่ายได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ยุ่งยาก ดูประวัติการขายย้อนหลังได้ แถมมีกิจกรรมและเกมสะสมคะแนน เพื่อแลกของรางวัลต่างๆ แบบไม่อั้น นอกจากนี้ยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมายสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางและผู้ค้ายางทุกท่าน แค่ดาวน์โหลดแอปศรีตรังเพื่อนชาวสวนในมือถือเท่านั้น เพราะแอปพลิเคชันศรีตรังเพื่อนชาวสวน แอปเดียวจบ ครบทุกบริการเพื่อเพื่อนชาวสวนใช้งานฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายดาวน์โหลดได้ทุกระบบแล้ววันนี้ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 02 207 4522